สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 22 ธันวาคม 2564 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผล ของวันที่ 20 นะครับผม สำหรับวันที่ 20 นะครับผมหวยลาวพัฒนานะครับผมชุดโค้งสุดท้ายนะครับผม แอดมินก็ให้เด่นไปที่ 0 นะครับผมวิ่ง 5 กับ 2 นะครับผม สำหรับเด่น 0 ก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับผมก็เข้าตัวเจาะตัวเน้นนะครับผม 06 นะครับผม เลขที่ออกนะครับผม 916 206 นะครับผม ก็เข้า 06 ตรงๆนะครับผม สำหรับวิ่ง 2 นะครับผมแอดมินก็เจาะข้ามไปนะครับผมเจาะ 26 ไม่เข้านะครับผม ถ้าสายวิ่งสายรูดก็น่าจะได้เฮนะครับผม 2662 นะครับผม ก็ไปตามต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 22 นะครับผม ก็แสดงความยินดีกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม สำหรับวันที่ 22 นะครับผมหวยลาวพัฒนานะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับผม แอดมินก็ให้เด่นไปที่ 9 นะครับผม วิ่ง 6 กับ 5 นะครับผม สายวิ่งสายรูดจับไปวิ่งไปรูดได้นะครับผม สำหรับ 9 นะครับผมแอดมินก็เจาะไปที่ 90 นะครับผม 92 96 และก็ 95 นะครับผม สำหรับ 6 นะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 61 นะครับผม 63 65 และก็ 68 นะครับผม สำหรับ 5 นะครับผมแอดมินก็เจาะไปที่ 51 นะครับผม 51 นะครับผม 52 58 แล้วก็ 54 นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 99 นะครับผม 66 และก็ 55 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ 569 192 058 และก็ 268 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ FC พี่น้องนะครับผม เอาไว้พิจารณานะครับผม ตัวเลขมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผม เป็นสูตรคำนวณของแอดมินเองนะครับผม ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดมินเจาะให้ก็เลือกได้นะครับผมสำหรับเด่น 9 นะครับผม วิ่ง 6 กับ 5 นะครับผม ไปรูดไปเจาะได้นะครับผม FC พี่น้องนะครับผมที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผมให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องนะครับผมมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ